นี่คืออะไรเนี่ยโอ้ผมถืออะไรอยู่ก็ไม่รู้อะจื้อเข้ามายังผมมีอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนไม้กวาดเลยโอ้โหทำอย่างนี้ได้วะ
อะไรอ่ะมันใช้ไง
<laughs> ไม่รู้อะ
เฮ้ย เฮ้ยเจดูดิเจดูดิเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นิ่ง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 เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
<laughs> มันคืออะไรเนี่ย มันคือแบบไม้พายปะเออใช่
มันคืออะไรอ่ะ
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเราอยู่ที่ ท่าเรือปะ
อะไรมี tutorial ไม่เอา tutorial อะไรไม่ใช้กัน
เราทำยังไงเราจะเอาเรือมาไงนี่ปะ
นี่เลย double kayak ขึ้นมาเจ
เฮ้ยทำไมเราไม่ใช้เรือดีๆอ่ะผมต้องกด E ปะ
มันเล่นไงอะอ๋อต้องคลิกต้องคลิกคลิกแล้วล่ะโอเค
อ๋อคลิกใช่ไหมโอเคโอเคเหมือนขับเรือเหมือนขับเรือจื้อเดี๋ยว
เจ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 มันจะหมุนไงอะเจต้องหมุนป่ะเนี่ยหรือว่าไงวะ
กูต้องหมุนกูต้องหมุน
ไปไปไปเจเจเราต้องประสานเราต้องแบบว่าจูนให้เข้ากัน
เออโอเคโอเค โอเคเดี๋ยว
อันนี้
เราต้องไปทางไหนต่อ
ฝึกฝึกฝึกตามทางตามทางเราฝึกไปขับเยเกอร์ไปปกป้องโลกกัน
เออเดี๋ยวก่อนไอ้เชี่ยแป๊บนึงดิ
เย้ยมันตายตั้งแต่แรกแล้ว
เดี๋ยว เราต้องไปทางไหนกันก่อนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมต้องเลี้ยวผมเลี้ยวเองเจเจเจแบบรับผิดชอบซ้ายไปผมรับผิดชอบขวา
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
อ่ะ ไป อ่ะเอาไป อ่ะเจเจโอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวก่อนเราต้องวางแผนก่อนเรา
อ่ะ
เป้าหมายเราคือตรงไหนเนี่ยชี้แม่งโคตรไกลอ่ะ
ทำไมแบบมันอลังการจังวะ
<laughs>
เอาเป็นว่าผมพายขวาเจพายซ้ายต่อเลยนะเวลาพาย
โอเคเดี๋ยวเราจะนับนะแบบ1 2 1 2นะโอเค
เอาไป
จะเริ่มเลยจะเริ่มเลย
หนึ่ง
2
หนึ่ง
1ช่างแม่งไอ้เหี้ย
สองสองสองเยอะๆหน่อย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 อ่ะ สองอีกสองอีก ชิบหายละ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 
จื้อเร็วจื้อ
เดี๋ยวนะ
เอาไปทุกสิ่งที่เราคิดมาเมื่อกี้ลืมแม่งไป
เจเจพายพร้อมกันปะ
มา
หนึ่งสองสามพาย เออโอ้ยเจเจเข้าใจละ
จื้อ มึงคิดไม่ถี่พออ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันต้องถี่กว่านี้เว้ย แล้วหรือเราต้องกดเฉยๆแค่กดเฉยๆก็ได้ปะ
มันต้องกดค้างเคยพายเรือไหมเนี่ยมันต้องกดค้างเจ
โอเคโอเค
เคยพายเรือไหมเนี่ย
ไปต่อ
อ้าวกดผิด
เฮ้ยเราต้องช่วยกันเราช่วยกัน
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นใครตกไปด้วย
ใช่ผมยังไม่เห็น
เออเมื่อกี้เห็นแบบคนแม่งแบบกลิ้งตกไปเลยอะ
ไปเร็ว
เฮ้ยไปแล้ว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 
เออเราเป็นแล้วเราเป็นแล้วเราไม่โคตรเก่งเลยว่ะเจ้า
เฮ้ยเจจำ
กูลืม
เจจำ
กูต้องพายฝั่งนี้ไอ้เจ้ามันทำอะไรอ่ะ
กูพยายามอยู่
ไปเร็วขึ้นไอ้จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้ได้เราตึงจะตายไอ้เจเคยอันนั้นว่าเคยจำตอนนั้นน้ำท่วมใหญ่ปี43เอ้ยปีไหนวะกูลืมละ ไอ้เจน้ำท่วมใหญ่ปีนึงไอ้เหี้ยกูยอดพายเรืออะไรเหี้ยหยุดกันหยุดกับหยุดพายดิไม่หยุดพาย
กู
มึงพายกลับด้านดิถ้ามึงจะพลิกด้านอะมึงก็พายจากหน้าไปหลังหลังไปหน้าดิ
ไม้ต้องทางนี้นี่ต้องฝั่งนี้
มันพายหลังไปหน้าได้
ไปเร็ว ปึ๊บ
เคยพายเรือปะเนี่ย
อึ๊บโอเคโอเคโอเค I got it I got it โอเคต้องอยู่นิ่งๆเรือจะแตกเรือจะแตกอ่ะจื้อเอาเลยม้วนเลยม้วนเลย
ม้วนอยู่
ม้วนเลยม้วนโอเคโอเคไปต่อ
เอาปะ
ไอ้เหี้ย
บางครั้งมันก็เหมือนบางครั้งมันก็เหมือนจูนเข้ากันได้นะแต่บางครั้งเจมึงมาฝั่งนี้บ้าง พายกูไม่ลงน้ำแล้ว
เออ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  เออโอเค
ถ้าเกิดมันมีรูให้หล่นเราคงหล่นไปนานแล้ว
<laughs>
สภาพดูไม่น่ารอดมากเลย
tutorial เชี่ยอะไรไม่ดู เดี๋ยวมันดูอันตรายจังวะ มันไม่มีอะไรหรอก
เออเจเจอย่าไปทางนั้นเจอย่าไปทางนั้น
อ๋ออ๋อ อ๋อโอ้เกือบ
รอดอยู่เลยรอดอยู่รอดอยู่เลยรอดอยู่
เกือบเกือบเกือบ โอเคโอเคเราโอ้ยเชี่ยชิบหายเจอทำไงอะทำไงเจอ
อ้า กูว่าไอ้คนที่หล่นเมื่อกี้มันคงหล่นเพราะเหมือนเราด้วยแหละ ลำนี้ไหมรอบนี้
เฮ้ยทำไมมันมีหลายเรือมึงเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
มันมีให้กดเสกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเสกได้เลยเหรอแล้ว
ใช่มันก็เจ
แตกต่างกันวะเอาเชี่ยทำไมเรามานั่งด้วยกันได้
ปะ มันคือเรือสี่คนเว้ย
เอาเชี่ย เฮ้ยมันอาจจะดีกว่าก็ได้
ไปนั่งหน้าเรือไหม
ผมอยู่ตรงนี้
ได้เจควบคุมหลังนะผมควบคุมหน้า แม่งเอ้ยช่วยชิบหาย
<laughs> โคตรช่วยอ่ะเราทำอะไรกันเนี่ยตอนเนี้ย
ไปข้างหน้ากัน
เอาไหลด้วยเฉยเลยเอาช่างแม่งแล้วกัน
ไป
โอ้ยเชี่ยเบรกยังไงอะเบรกยังไงอะ
เรือมันมีเบรกที่ไหนแล้วต้องพายสวนเอา
ใช่เหรอ
ปานวาลีรูปแบบที่หนึ่งกังหันน้ำ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเค
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ไป
โอเคโอเคื
ฟ บไหลเออเบรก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 ไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่ พายขวาพายขวาพายขวา พายเดี๋ยวนะ
พายขึ้นหรือพายลงพายขึ้นหรือพายลงพายลงพายลงเออพายลง
พายลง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  อ่ะแล้วพายฝั่งนี้พายลง
พายขึ้นพายขึ้นพายขึ้นอันนี้พายขึ้นพายขึ้นพายขึ้น
พายลง พายลงพายลงพายลง อ่ะ พายลงให้มันเลี้ยวดิ
พายขึ้น
เอ้ยเอ้ยเกือบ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 ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
พายขึ้นฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายพายขึ้นฝั่งซ้ายได้ละ
พายไปข้างหน้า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 
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
พายหลัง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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคไหลอะไรไปเนี่ย
นี่มันท่อมันเหลืองวะเนี่ย มันท่อมันเหลืองเว้ย
<laughs> เราจะไม่ติดในนี้ใช่ไหมตอนที่ผมสไลเดอร์ตอนเด็กอะ
ฮิโรคามิคากุระ
ตอนที่ผมสไลเดอร์ตอนเด็กนะเว้ยผมแบบจะแบบกลัวมากเลยกลัวติดอยู่ในรูเหี้ยน่ะ
อะไรวะ <laughs>
<laughs> ตอนที่ไหลลงมาแบบแม่งกลัวติดอยู่นั่นนะ
เฮ้ยแล้วถอยหลังไปถอยหลังถอยหลัง
เออเรา hardcore
เออตึงตึง
เออ เออตึง
ต้องพายข้างหน้าแบบคนปกติกันไม่ได้
<laughs> โอเคโอเค
มันมั่วจังวะ
<laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยได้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 
โอเคนี่มันง่ายจังวะ
จริง
เชี่ยแล้วเนี่ย <laughs> ไปเลย
ไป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 
ไอ้เจ๊จะทำอะไรกันอยู่เฮ้ยเชี่ยเชี่ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กำลังจะพาแบบหมุนหัวเรือแล้วหมุนเรือหมุนเรือกัน
เอาหมุนโอเคหมุนหมุน
เออ อ่ะไป
มา
ทีนี้ไปคนละฝั่งไปเดินหน้า
เราต้องพร้อมกันพร้อมกันเอ
เออ
อเยเกอร์ประสานได้แล้ว
เอ้ยเออต่อยไปต่อยกับไคจูกัน
เออ เราประสานพลังได้แล้ว
จะว่าน้องเขาจะรู้จักเปล่าวะ
ไม่รู้ว่า ต้องขึ้นรูป
ต้องขึ้นรูปไหม
ต้องขึ้นรูป
มันโคตรเก่าเลยแก่แล้ว
ไคจู โอเค
ต้อง
เดินหน้า
ทางนี้นะเออต้องทางนี้ทางนี้
เดินหน้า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 
เออเลี้ยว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 โอเค
โอเคเอออึบอึ
เฮ้ย
บอึบ
ผ่าไปด้วยดี
อะไรอะเขาให้น้ำเหรอไปแฟกินน้ำแฟกินน้ำ
เฮ้ยซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้เอาอีก 75 Robux
อะไรอะ โอ้อะไรวะ75 Robux เลยไม่เอาอะ
ไม่ฟรีด้วย เจเจอย่าพายทางนั้นเจอย่าพาย
กูจะไปแวะกินน้ำมึงอีกแล้วไอ้เหี้ย
เราเอาเรือปกติไหม
เอาเรือปกตินะ เฮ้ยมันมีนี่ด้วยเนี่ยเจ็ตสกี
ไป เรือเติมอันนั้นอ่ะ
เราไม่เอาเลยเราเอาเรือสอง
เฮ้ยเจเจเจ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยเจเจช่วยด้วยเจช่วยด้วยเจเจเจช่วยด้วยดึงไม้พายผมไว้เจดึงไม้พายผมเจเจ
<laughs> ดึงไว้ให้ผมดึงไว้ให้ผม
อ้าว จมน้ำเลย
ไม่มันจมน้ำได้ด้วยเหรอเราไม่เคยจมน้ำกันใช่ไหมเจอช่วยกูด้วย
ใช่
เจอช่วยกูด้วย
มูฟาซาป่านี้เป็นของฉันแล้ว
เจอ
ไม่นะสกา อย่าทำอย่างนั้น
เราชายกีตันหินนิดนึงเราจะไม่ไอ้หลงกลไอ้น้ำส้นตีนนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
มันเด้งวะ เดี๋ยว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 หยุดพายกันหยุดพายกันหยุดพายกัน
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยผมกดค้างอยู่ผมกดค้างอยู่
โอเคโอเคปล่อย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 ให้เรือมันพลิกขึ้นมา
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ให้เรือมันพลิกขึ้นมาก่อนเจ๊
ผ มมั่นใจถ้าเกิดผมปล่อยมันจะร่วง
มันไม่ร่วงหรอกเราปล่อยดู
เราไปกันทั้งอย่างนี้นะจื้อ
อ่ะได้ปะ
มา อ่ะทั้งแม่งแล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่าทางไหนแต่พายไป
พายมั่วๆไปเลยแล้วกัน
พายมั่วๆไปเดี๋ยวก็ถึงนี่ไงเดี๋ยวพอเราตกตรงนี้ใช่พอเราตกปุ๊บมันจะแบบพลิกเรือกลับให้เรา
จะไม่ตกซ้ายใช่ไหม
ผมหวังว่าจะไม่ตก
ทำไมมันเลี้ยวซ้ายวะ
ได้อยู่ได้อยู่นี่ไงไม่เลี้ยวแล้วไม่เลี้ยวแล้ว
เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยโอเคโอเคลงลงลง
อ๋อเกิดปล่อย
ลงลงลงไปดิวะเฮ้ยทำไมมันพายขึ้นมาได้วะ
ผมปล่อยได้ปะ ผมปล่อยได้ปะปล่อยละ
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาเฮ้ยไปต่อดิ
แล้วเราต้องไปอย่างนี้เหรอเอาไป
ไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวรอ checkpoint ก่อนแล้วกันไหนๆก็มาไกลละ
ไป
<laughs> อะไรวะเนี่ยแล้วมันไปได้เนี่ย
ไอเรือนี่มันเรืออะไรวะเนี่ยคนทุกคนเอ้ยเจระวังตกลอง
มันมีร่องด้วยเหรอไอ้เหี้ยร่องหลอกไอ้สัส โอเคได้อยู่เอ้ยจื้อไปก่อนไปก่อน แต่เราต้อง เออไอ้เหี้ยไปก่อนไปก่อน โอเคโอเคมา
โอเค
ผมพายซ้ายผมพายซ้าย
ได้ได้
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเอ้ยเอ้ย
โอ้ยได้แล้ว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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอู้หูไปข้างหน้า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 เอ้
เฮ้ยเฮ้ย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอเคโอ้โห
ย
กูทำได้แล้วกูทำได้แล้ว
เรา ไปจมน้ำกันดีกว่าเจ กูคงไม่อยากไปต่อในสภาพนั้นอะ
เอ้ยเจ้ากูกลับมาได้เอ้ากูกลับไม่ได้
ลาก่อนเจ
กูจมด้วยกูจมด้วย <laughs> รอดเฉยเลยวะอะไรวะ
บอกแล้วเราประสานพลังกันแล้วไง
เออ ขนาดเรือพลิกคว่ำมันยังกลับมาได้อะ
จริง ไป
ไปต่อ เกมนี้มันไกลแค่ไหนวะเนี่ย
ไกลมาเฮ้ยเจไปเลยตรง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 เลย
ไปถ้าเกิดเราพุ่งเลยเออพุ่งเลยพุ่งเลยเอ้ยได้ว่ะได้ว่ะไอ้ทางลัดทางลัดทางลัด
เออเอ้ยตรงเลยตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
เอ้ยได้อยู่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 ไปต่อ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 
ตรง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 เออเออเร็ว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 
โอเคตอนนี้เรือความ เรือพายขึ้นพายขึ้นพายขึ้น พายแล้วทำไงเนี่ย โอเคโอเคโอเคได้ละ
โอเคค่อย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 เจ
<laughs> เฮ้ยแต่อย่างน้อยเรารู้แล้วอย่างน้อยเรารู้ทางลัดแล้ว
เออ
เออ
มา ตรงเลยปะเดี๋ยวผมพายขวาเจพายซ้ายนะไป
เออต้องเลย พายซ้าย หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่ง
เออ
สอง หนึ่ง
เออ
สองเออ
เออ
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจเจใจเย็นเจ
เฮ้ยเฮ้ยกูตกน้ำทำไมกูตกน้ำจื้อ
เจกูเด้งอยู่เจเจกูช่วยมึงไม่ได้
ทำไมกูตกน้ำ <laughs> เชี่ยเลยดิ
เราเล่นอะไรของเราวะ
เฮ้ยผมว่าเราต้องเอาเรือที่มันใหญ่กว่านั้นป่ะแบบว่ามันจะได้แบบเออ
ผมว่าต้องเป็นเรือที่ยาวกว่านี้นะจากสภาพอะ
ไม่หรอก หนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้ยนี่เห็นป่ะตอนที่ผมคิดเลย
เฮ้ยได้ว่ะ
hitbox หนึ่ง
เฮ้ย
สอง เอ้ยไม่ธรรมดาโอ้เชี่ย
เฮ้ย เออเฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่แค่กลับไปเหมือนเดิม
โอเคโอเคโอเคไปะความเหมือนเดิมไอ้เหี้ยแม่งคู่หูเรือล่มไอ้เหี้ย
เออ เออเรือล่มเรือพายดีขึ้น ไปกูล้อเล่น
เปิดบัฟมาเปิดบัฟ
เอาเฮ้ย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 
เฮ้ย เอ้ย เออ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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่มีกำแพงกั้นแล้วโอเคเราต้องค่อยๆไป ค่อยๆไป แก๊ปคืออะไรอ่ะมันบอกให้เรา จับอะไรไว้ไปเอ้ยเราพายเร็วกว่านี้จื้อเร็วเร็วเร็ว โอเค โอเค นั่นมันฉลามด้วยวะ
ค่อยค่อยค่อย เออว่ะมันทูน่ามากกว่า
ทำไม ฉลามอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยเราถึง checkpoint แล้วเหรอ
ทูน่าอ้วน โอ้
เฮ้ยเรามันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ยมันจะตก
จริงๆแล้วด่านเมื่อกี้มันอาจจะยากเพราะว่าไอ้นี่ก็ได้นะ แบบยังไงเนี่ยยากเพราะมันต้องเลี้ยวเยอะแต่เราดันแบบว่าพุ่งไปเลยอะ
เออก็ช่างแม่งเราเฟี้ยวไง นี่อะไรอ่ะนี่
อะไรอะตอน
มันไม่ใช่น้ำมันเนี่ยข้างหน้า เอาเราเข้าไม่ได้
อ๋อเราไปไม่ได้มันติดตัวเราเราต้องฆ่าตัวตาย
โอ้อะไรวะ เอาเชี่ย
เออ
เอาทำไมกูเป็นเฮี้ยเนี่ย
เอา
เอากูได้ละ
โอเคกูไปแล้วลาก่อน
เอากูกลับขึ้นเลยละ เอา
ลาก่อนเจ
กูกลับขึ้นเลยแล้วเจ้ากูลงไม่ได้ กูพายตกเลยแล้วกัน โอเคตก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 โอเคกูรู้ละ